สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ช่องมีตังค์กับปู่ถิต
สวัสดี
Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากินหอยนางรมกันนะคะ หอยนางรมสดค่ะ หนูกินแบบสดไม่ได้หนูก็เลยต้องทอดไข่เจียวหอยนางรมนะคะ
เอาเก่ง
ไปดูขั้นตอนทำกันเลยค่ะ เรามาทอดไข่เจียวหอยนางรมกันค่ะ
โอ้โห
อุ้ย
อร่อยเว้ยวันนี้เว้ยเอาไปเลยไปนี่ไข่เจียวดีไข่
ตีนโดนแกล่ มาทอดไข่กันเลยนะคะขั้นแรกนะคะ เราก็จะใส่ไข่ค่ะ3 ฟองค่ะ ตอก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 
เฮ้ยนี่น่ะมันได้อ่ะ โอ้ มาโป จิกเลยลูกจิก
เอ๊ะไม่เอากลัว
โอ้แกขี้อะไรแกขี้กัน โอ้
อ้าวโอเคไปซองที่สองกันเลย
เอาจิกเราไปไปเลยมันจิกไปเลยเก่งมาก
ตอกได้แล้วต่อไปฟองที่สาม
จิกกัน เดี๋ยวบอกจิกไปเลย
อ้าวแม่กู
จิกไปตา โอ้
กระตือ
น่าร่อยลูกนะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ เริ่มไปคนก่อนนะคะ
ถูกเลย
เราก็จะใส่ น้ำปลานะคะ น้ำปลาถูกแล้ว
ใช่ไปเลย
ได้ยัง
ใช่ไปจ้า
ได้ยัง
ใช่ไปเลย
ได้ยัง
วันนี้พอแล้ว
โอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะก่อนให้เท่ากันเอ้ยใส่
วันก็ อันนี้พวกอยู่รถก้อนนะลูก
ผงชูรสก่อนนะคะมั่วไปแล้วตัวเอง
ใช่ไปเลยใช่ไปเลยทุบไปเลยนั่นแน่เก่งมาก
ต่อไปนะคะเราก็คนให้เท่ากัน
คนดังแตกหมดเลยมันใช้ได้เว้ยใหญ่ดีแต่เดียวเดียวเราฮอกกันลูก
ค่ะ
มัน ใช้ได้เว้ยคุณเราคนนี้ใหญ่เดียวอยากแข่งไม่ต้องแข่งนะฮะ
เรามาเริ่มใส่น้ำมันกันเลยนะคะกระทะร้อนแล้ว
เก่งเว้ย
เดี๋ยวขอคนไข่ก่อนนะคะ มือเหนียวหมดแล้ว
โตแล้ว คนลูกคนในข้าวเลยลูกคนในข้าวไป คน นั่นแหละ นี่มันก็พูดทำไม่เลว กินทุกวันก็แต่ก็กินเรา
ต่อไปเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะใส่หอยนางรมตาไม่ใช่ตาแม่ครัวอะไรนี่ใส่เลยค่ะต้องเอาช้อนตักนะคะ นี่ค่ะ นี่
ใส่ลงไป
ว้าวนี่ค่ะ
ใส่ลงไป
โอ้โห โอเค เย้ ยั่วๆจ้า
คนครับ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 คนใหญ่แรงนะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยว นั่นผ่อนข้างนอก
กระเด็น กระเด็น
เอาไปเลย
เรามาเริ่มใส่ในกระทะเลยนะคะให้คุณปู่เทให้ค่ะเอาช้อนออกก่อนเอาช้อนออกก่อน
บุตร มาชอบมาเทไป แทงไปนี่เรานะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยไม่ต้องคนไม่ต้องคนใส่ไปเลย
เดี๋ยว
ว้าวโอ้น้ำมันลักแตงโมโอ้น้ำมันลักส้มโอโอ้มันเล็กน้ำพร้าวน้ำหอ
โอ้
โอน้ำมันบักแตงโม
ม
โอน้ำมันบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
ไม่พอเลย
ว้าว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 
โอ
อ้าว
้
โอ้ยที่มันนุ่นอังตองแขโอ้ยที่มันนังรักเราจากน้อ
โอจังมานูนอองตอง
งยอยอยอ
แท่โอคือเป็นตะมันยกร่องแท่นนอ
หอมยังไม่หอมได้ขายกันนะคะ ว้าว
ว้าว
โอ้ยาวว้าว หอมที่ตายแล้วโอ้ยเกือบพัดไปละ ทำไมมันหอมขนาดโอ๊ย มันหอมขนาดนี้จริงๆเลยอูแม่ปุ้งเอ้ยทำไมมันหอมอย่างนี้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาใส่ในจานกันเลยค่ะ ระวัง
เดี๋ยวดู
ระวังระวัง
ให้มันออกดิ
ระวังกระเด็นมือ ใส่เลยค่ะใส่เลยนะคะใส่เลยเลยใส่เลยใส่ โอ้ my god มันทำไมมันถึงน่ากินขนาดนี้
ได้เว้ย
นี่ค่ะ
น่าอร่อยไหม
น่าอร่อยมากเลยค่ะเป็นไงคะเพื่อนๆง่ายไหมคะเรามาเริ่มกินกันเลยเย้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 
โอ้ยยาวเลย
เรามาเริ่มกินกันเลย
เอากินเลย
นี่ค่ะ
นี่น่าอร่อยไหมลูก
ว้าวว้าว
ใช่ลูกเอ้ย จะใส่ดีกับผู้
มีน้ำจิ้มด้วย
โอ้ยขอบปูใส่ครบด้วยวันน้องสมด้วย โอ้ยปักให้ด้วย อร่อยลูกเอ้ย เอาเลยครับ
ว้าว
ว้าว
ร้อยไม่ได้
ร้อย
ร้อยจากงู ร้อยจากงู ร้อยจากงู
ว้าว โอ้ยยิ่งเกินไปเลย
อร่อยมากเลยไม่รู้จะอร่อยไปถึงไหน
อ่า โอ้ โอ้ เยอะ
โอ้มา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 เอา นี่ค่ะ เยี่ยมสุดยอดไปเลย
เยี่ยมจริงลูกเอ้ย เอาจุดเลย
ว้าว โคตรน่ากินจัง เนี่ยใส่น้ำจิ้มด้วยนี่ค่ะ
อร่อย
หนูอร่อยมาก
น่าอร่อยนะ
อร่อยมากเลยค่ะเนี่ย
ขอยอม
อ่ะ
อร่อยนะ อร่อย
อร่อยมาก มือทางจะมืออย่างนี้ค่ะ เริ่มหุบไปเลย
หอยนาง
หอยนางรมเป็น
ของดี
ของดีของจังหวัดสุราษฎร์ธานี กินกันต่อเลยดีกว่า นี่ค่ะน้ำจิ้มย้อยเหมือนหินย้อยเลยค่ะ
ร้อยภาษาก็ร้อยเดียวกี่ป้า อร่อยก็แล้ว
อร่อยมวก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 นี่ค่ะ คำใหญ่ปลาเริ่มเทิม
โอ้ยอิ่มทุกท่าลูกอิ่มตื้อเลยปู ไม่เดียวเลยโอ้ ย
เยี่ยมทุก เจ็บควันมากเลยค่ะ
แน่แต่เพื่อนๆแน่ดังกินลาปัว โอ้มอดไม่ได้นี่ลูก
นี่ค่ะเดี๋ยวขอใส่เจียวด้วยนะคะ นิดนึงพอ นี่ค่ะ วาว
กินเลยดัง้ เลือกโรนแม่แต่ โอ้
อ่ะ
ใช่รถไหมลูก
เดี๋ยวสดทำไมกินแต่ทางอันเลยโบ สดทำเพื่อ
โอ้รถเพื่อ
ทำเพื่ออะไรทำเพื่อ โคตรอร่อยเลย
ของฟังของกับมันจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ เมืองร้อยเกาะ
เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแรงธรรมะ
ก็ว่า
อร่อยจริงๆอร่อยชื่นชมมังแรง เพื่อหายหายหาย
ร้อยลูก3-4 ตัวเลยพวกกิน
3-4 ตัวเหรอ
4 ตัวนี้มันยิ่งเรียบร้อย
เรียบร้อยไหม
ข้าวอย่างนี้
โหน้ำจิ้มนี้ก็เผ็ดเหมือนกันนะคะเนี่ย
น้ำจิ้มอ่ะ
ไม่ใช่น้ำจิ้มซอสถูกแหละ
ก็ไม่นี่ ไม่ ร้อยเพื่อนเพื่อนเด้อ วันนี้ร้อยจริงอาย ของดีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราหน่วยแลนะเนี่ยหอยใหญ่ไก่ได้ชูดีอะ คืออะไรล่ะ
โอ้ อร่อยจริงเลย
อีหมู
อิ่มนิดเดียวตัวพ่อมีใต้นะ
ล้อมหน่อยพวกโอ้ยอย่าจะผูกโบ้ลูก เอาเงินกินไรกินไปเลย
โบก็กินบางกระเต่า
โบไม่เอาแล้ว
ฮะ
สี่ตัวอะไรโบกิน สี่ที่อ้อยหนังลมมา
สี่ตัวพูแค่สี่ตัวก็พอแล้วปุ้ง
ว้าดูคำนี้เลยลูก โอ้สอนอะไรแค่มันผ้าหนุ่งไม่ได้อะฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ โอ้ นี่
ข้าวติดน้ำลายจ้า
ติดหรือว่าติดไว้พวกชักมาแล้ว พวกเวียดนามมา เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
โอ้ย ไก่นี่เรียกถึงนี่ขนาดตัวเว้ย อร่อยดี อร่อยอย่างเลย อร่อยกว่าเพื่อนเป็น มึงกินห้อยจัง
อร่อย
ที่ลูกนี่ ใครกินเลยอ่ะ มันเละ โอ้ย โอ้ย ถูกบังไงหรือไม่
อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีตังค์กับปู่ถิตด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย